โอ้ย มันดีนไปแล้ว ดีนไปแล้วดีนไปแล้วป้าดูสิได้ดิทุกคน อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะ อย่าหายดิทุกคนนะ อย่าหายนายพรานใจฮ้อนผู้ดี สวัสดี และสบายดีทุกคน กัรอบแรงมื้อนี้ มา เฮามาตอนแรงมายามแหวมื้อนี้แต่เก่ายามตอนเช้า ก็เฮามายามตอนแรงมื้อนี้ ก็ยามแหวทางเหนือทุกคน สิหามทางเหนือก่อนมื้อนี้นะ กะเขาข้าวเฮือเว้าว่า มีหมูเฮากินมันต้นเขาอยู่เหนือเขาแหวพันแก้วนี่มื้อนี้ยามแหวแล้วแล้วคันแหวบ่ถือนี่ เฮาสิไปเบิ่งกัน หมู มันต้องไปอยู่แถวเหนือๆนี่ เฮามาตอนนี้ก็ประมาณเวลาก็ประมาณสามโมงทุกคน ก็บ่ได้มายามได้หลายมื้อแล้วก็ไปรอเบิ่งอีก ตั้งแต่ได้อันเนื้ออันเม่นกับเซลผู้ก็หากก็มาอีกมื้อนี้ทุกคน ก็เฮาเฮ็ดแหวไก่แหวโลงอันโลงตูนก็ยังบ่ได้เฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งเลยยังบ่ได้ไปใช้เลยยังการของเขานำมัดเข้ามานำนั่นแหละ เดี๋ยวเฮาไปเลาะแถวนั้นทุกคน เลาะเบิ่งแหวนี่ก็ไปเลาะเบิ่งหมูแถวนั้นมันมันสิแม่นคือเขาเว้าอยู่บ่เดี๋ยวเฮาไปก่อน หมูนี่มันมีมาแล้วทุกคนมันแรง มันฝนหญ้าหึงแล้ว แห้งหมดแล้ว บ่คือเด้ยามฝนเนี่ยแถวนี้นะเห็นห้อยตลอด เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นห้อยมาเลยแหวนี่นะ มันหนีแหละ มันโอบมันไปอยู่ห้วยบ่จัก เดี๋ยวมื้อนี้สิ นายพรานสิไปเลาะเบิ่งห้วยเด้อ ยามแหวแล้วนี่ ยามมันเลาะลงห้วยแล้วมันโหลมอ้อเลยทุกคน โหลมอ้อแล้วมันลงห้วยได้หมูยามนี่นะ หมดฝนแล้ว เอาเฮ็ดเหี่ยวเฮ็ดเหี่ยวแล้วดูฝนแถวนี้นะ เป็นแต่ถือหรืออยู่บุญแล้วเหี่ยวผ่านแก้วกับเซลนั่นมันเฮ็ดจะห้วยนี่นะ มีลุ้นอยู่เหี่ยวแต่นั้นนะ มื้อนี้เฮายามนี่แล้วแหละ สิไปเลาะเบิ่งแถวห้วย เขารายงานว่า มันกินมันต้นเขานะ มันบ่หนีแต่แต่น้ำได้ยามนี่นะ เลาะมันเหี่ยวก่อนทุกคน สมอย มันถือเหี่ยวนะ เฮายามบ่ได้หมดซ้ำทุกคน มันหมู่บ่มาแล้วยามบ่ได้หมดซ้ำยามเหี่ยวสิบลาง เดี๋ยวเฮาไปหาเบิ่งมัน ลัดแรงก่อนทุกคน เบิ่งบ่อนเขาเว้านะเขาว่าหมูเฮามันต้นนี่กับหูโหยนี่เลาะหูโหยก่อนทุกคน ไปก่อน สมอย มันมีหน้าคือเลยเดียวนี่นะ นะเห็นแต่ป้อนรุดเก่ามันนะ บ่ไหม้เลยนะ บ่อุ่นใจเลยแหวบัดนี้ เดี๋ยวเราลงโวยบุ นายพันผ้าเพิ่นว่าว่าหมูอยู่ด่านหลายขนาดเป็นคืนกินนี่นะ เบิ่งคลิปเพิ่นแล้วโอ้ยพานแก้วจะมันจะอ่อน คือจะไปด่านจะจ้อยไปฆ่าน้ำเข้าท่านแล้วทุกคน หลายหมูจะเบิ่งเบิ่งเพิ่นเพิ่นโทรมากับเบิ่งคลิปเพิ่นน่ะ ป๋อหมูหลายดีว่ะ เดี๋ยวสักมื้อสิไปพานแก้วสิไปสักมื้อ ในเฮาเลาะเบิ่งแถวดงนี้ก่อนมื้อนี้ ดงกระดงไก่เติบทุกคนมามื้อนี้นะ ดงอันตัวแค่มันยิ่งได้ตัวใหญ่ ตัวที่สองแล้วตัวหน้าไปนี่นะเอาเบิ่งหูห้วยมาอย่ามันลงห้วยทุกคน ป๊าดทุกคน มันกินมันต้นเขานะ มันกินมันต้นอยู่พี่หมูนะ ได้สองสามมื้อแล้วเบิ่งห้อยนี่นะ มันกินมันต้นอยู่บนบ่มีเหวพี่ อ๋อ ทุกคน มันกินมันต้นเขาซ่าซ่าอยู่แถวนี้นะ เอ็งน้อยนะ สามนิ้วปลาย ไปบ่ ไปบ่ มันกินมันต้นเขาแถวนึงเลยทุกคน ไปเลยทุกคน เขารายงานว่ามันกินมันต้นแม่นอะไรนี่ ฮะ จ้าใช่จะมันกินแถวนี้นะ ป๊า นะมันกินมันต้นแถว โอ้ยมันอยู่ดงไปนานแค่หมูนี่นะ พันแก้วไปดูมาเลยปีนดงแถวนี้นะ เดี๋ยวสิเฮาเบิ่งมือนี้แหละ กินมันต้นเขามุนนี่อยู่ หกก็หกบาทนี่ อ๋อ หกมันต้นเขา เขารายงานเธอแม่นอีหลีนะ ไปทางดงก็ก็ ลอกไปดงพวก ไปด่านมึงทางดงติดด่านมึงนะ ใหญ่ขนาดเลยหมูตัวนี้ใหญ่ขนาด เอานี่เอานี่ มันละอยู่บ่ได้เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน มันละอยู่อยู่บ่นี่ คันมันมีมาใหม่กินละอยู่หมูนี่นะ เอาลองไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวเลาะไปตรงตัวนี้ทุกคนตรงตัวนี้ เอาเลาะตรงตัวนี้ หมูนะคันมันกินมันต้นมันต้องอยู่แถวนี้ มันเป็นตรงติดด่านแถวนี้แหละ คันมันอยู่อยู่แถวนี้แหละหมูนะ มันลอยกินมันต้นเขา ลองกัน มันกินมาใหม่มันกินมาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว มันกินมาแข็ง เดี๋ยวฝึกมันก่อน ฟานกินมาแข็ง ทั้งหมูทั้งฟานกินมาแข็งนี่นะ อย่ามันเอากลางคืนนะ อย่ามันเอากลางคืนทุกคน อยู่ติดด่านไปได้ดิอยู่ติดด่านไป หมูขึ้นมาพี่แล้ว มันพออยู่จำแถวแถวนี้นะมันมาอยู่แถวนี้ เห็นแล้วห้อยมันเอาไหม จ มันจะผมมันหรือบอกแล้ว มันกินมาดับดับ กินมาดับดับ มันกินมาแข็ง มันไปอยู่เฉยดิ โอ้ยมันหมุนอยู่ มันบ่มีมันก็บอกกินมันจะเอามาชวนมันทนทุกคน โอ้ยจนที่จะมอยโง่นี่ มันร้อนมันร้อนโอ้นี่ มันดื้อเชิง มันตกยามแต่หมูดื้อเชิงได้ โอ้ยนะโกนแก้ว ไปทางเลยเด้บ้านนี้ ตรงนี้บ่ดี เปิดท้องมันจะดังทุกคนเอายางมันจะดัง ไปทางเลย มันน่ากินลูกไม้แล้วนี่ ใหญ่ขนาดหมูตัวนี้ปอด โอ้ยจะมุนทุกคน ไปไม่เลย ใหญ่ขนาดใหญ่ขนาด รับร้อยโล นี่บอลมันถือ แต่แต่ ในพานยังไม่ได้ใส่แหวยังยังไม่ได้เปิดคลิปเลย มันถือเก้าสามสองโมงทุกคนได้สองได้ปีนึงละ นักกินเนาะ มา มันถืออยู่นี่เนาะ ได้ปีปลายแล้วตัวนี้ ใหญ่แล้วตัวนี้เบิ่งมันถือนี่ มุนหมด มุนหมดมันถือแดง จุด พานแก้วเคยได้ แต่หึงได้ปีนึงละ เห็นน้อยไหมแล้วทุกคนเห็นน้อยไหมแล้ว ไม่ไหมเลย ทั้งหมูหมูหมูทอง เห็นน้อยไหมแล้ว มันละจุดจุดนี้บ่ได้บาด เห็นน้อยไหมแล้วทุกคน ฉันจะมีทันมาแล้วมันทุกคนเลย คำแล้ว ฉันจะบ่ทันมันแล้ว มันเอายุบนี่ทุกคนมันเอานี่ มันเอายุบนี่ มันบ่มีแนวกินมันท่ากินมันแมลงบ่ กันว่าใช่ฝึกฝึกส่วนมันจักฝึกใช่แล้วเนาะมันหลายส่วนมันหลาย มันเอายุบนี่แหละ หน้าเป็นกระปางหกหกขนาดเลย เดี๋ยวเราไปรอมาที่สำคัญนี่ ลองเบิ่งทุกคนคำเลยมา โอ้ยคน มันดีนไปแล้ว ดีน ไปแล้วดินไปแล้ว ปอดจะหายดี เสียงเล่นฝุ่นไปแล้วเสียงเล่นไปแล้ว เห็นทำไมตีนโน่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 น เนรัดปองนี่ปองนี่ มันพี่อ้อใช่เจ๊ปองเนรัดนะ มันไปนะนี่มันไปมันไปนะนะ ปอด ทุกคน มันดีนะ นี่จะได้บักซี่โช เล่นนะโอ้ โอ้ จะได้ดิ มันเป็นมันนี่ เห็นห้อยไหมวัน เห็นห้อยไหมวันละ ยางรัดมานี่ เสียงมูดมาเชิงนี่ เสียง มันถือรหัสก่อนทุกคน ว่าอะไรยิงกันเลย ว่ามันจะออกปองออกมาปองนี้นี่ว่ามันออกมาปองนี้ ปีนไปแล้วนะโอ้ยจะหายเลยวะ หรือเป็นอันนี้ พลาดนิดเดียวทุกคน หอยมันเลียนไปทางนี้บนพานแก้วเขาเบิ่งนะ พานแก้วอยู่ในนี่ อยู่นี่ อันนี้ก็เป็นน้อง อันนะ ทุกคน เลาะมาแล้ว เลาะมาหมูนะมันกักอยู่นี่ทุกคน นะมันกักอยู่ตรงนี้ มันกักอยู่นี่ แล้วมีเสียงกัก กักอยู่บนนี้ มันก็ยังเคาะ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 มานี่ครับนี่โป่งนี่แล้วนี่รัดรัดโป่งนี่นี่รัดโป่งนี่ มันมีมาสิโป่ง โป่งเอาแน่นะ มันชัดไปนะนี่ทุกคนมันชัดไปนะนี่ ป๊อดหอยบอกอีนึง หมูอยู่แล้วไปไปแล้ว รัดมีทันแล้วมันถือรหัสคนแล้ว โอ้ใหญ่ทุกคนเพียงเอวนี่ใหญ่ขนาด ระดับร้อยโล พลาดนิดเดียวโอ้ย จะหายดี มันถือรหัสก่อน ห้อยไม่ไหม้ย้อน มันบ่ถือรหัสนะพอดีเลยทุกคนมันมันยางมาเลยดอกมันมัน มันละยินเสียงพรานแก้ว เมื่อดอกมันดังทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งห้อยมันทางนั้นก็มันไปมันมันไปทางเลย อย่าหายดีทุกคนเนาะ อย่าหายนายพรานใจฮ้อนผู้ดี ใจเย็นอีกหนึ่งนาทีเนี่ยพอดีเลยหมูนะ ยานว่าเพิ่นบ่ได้อยู่คือคือหันซะเนาะ มันอยู่คือคือหัน อ้าหลักขนาดหมูตัวนี้ มันใหญ่ทุกคน มันใหญ่ ก็เลยรัก เฮ็ดได้ดี จอบบ่มันพองพอดำพอดีทุกคนเออฟาดตั้งแต่บ่ายสาม คำ ลักษณะหมูตัวพานแก้วยิงชุดนั้นแล้วมันมันมืดจะได้ยิงกันนั่นนะ พานแก้วหนังอยู่ชุดแล้วนี่นะ อันนี้คือยืนหนังแล้ว เห็นด้านมันนะคือยืนหนังแล้วอ่ะยับไปอีกสักหน่อย ยับไปอีกสักหน่อยมันบ่ได้ป่ะนี่ทุกคน มันถือรหัสก่อน มันตัดสินใจหนังนะโอ้โหคือตัวนั้นเลยคือตัวก้อนนะ คือตัวใหญ่สุดนั้นนะ แล้วซาดออกก่อนออกก่อน คำละ พอแต่ได้ลุ้นทุกคนเอ้ยเสียดายเด้ มืดแล้ว พอแต่ได้ลุ้น ไม่หมานตัวใหญ่นี่จะเบิ่งเอาทุกคนเลยคนเดียวซ้ำ หมอแล้วหมูมันอยู่ทางเหนือมันบ่มาคือเลยแหพันแก้วแถวนี้นะ มันอยู่ทางเหนือ ติดด่าน กระปางมันด่านเลยทุกคน ใครได้ตะกี้รถจักรมาทุกคน ป๊าดเสียดายดิทุกคน อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะ มันมันละยินเสียงพรานแก้วก่อน เล่นไปนี่ทุกคนเล่นไปนี่ เดี๋ยวไปเบิ่ง โอ้ยไปก่อน แล้วไปเถอะ โอ้ยมันบ่อยู่แล้วโอ้ยจะอ่อนดีดีใหญ่ใหญ่ดี ใหญ่ดีเลย พี่เห็นบ่ พี่เลนมาพี่ทุกคน โอ้ เลนมาพี่ โอ้ เลนมาพี่ โอ้ เสียงสำควายไป ใหญ่กว่าอีตัวบ้านแก้วได้ชุดนั้นนะชุดชีโชตัวนั้นนะ ก้าวว่าชีใหญ่หรือว่าเขาเท่าเดียวแล้ว คำปรับทุกคนเอ้ย นำตั้งแต่สบายสามทุกคน นำไปนำไปเดี๋ยวก็เห็นห้อยไหม เห็นห้อยไหมก็ว้าวคอยแล้วมือโตมันจะดังทุกคน มืดแล้ว หมดปัญญาบาดเลย บาด เดี๋ยวออกก่อนทุกคนออกก่อนออกก่อน ขับเลย คำเลยทุกคน โอ้ต่อปลูปลีฮอดทาง <coughs> เสียดายเด้ มันออกมาทางก็ยังไม่ได้มืดทุกคนนะบัด คอยเฮาดงนะนะ มืดตื้อใช่ โอ้ยอย่าหายดิหมูหายหมูใหญ่ดิทุกคนด้วย ผ่านแก้วน้ำหมูนี่บ่คือหมูนะก็จะได้ยิงดูนี่ คือว่า เห็นห้อยมันไปไม่ไหมทุกคน เฮาโค้งลัด เฮาโค้งลัด โค้งลัดไปแล้วก็เห็นมันกลายไปแล้วก็เฮาก็โค้งลัดอีก สุดนี้เฮาโค้งลัดไปแล้วบ่เห็นหมูกายนะ แต่ว่ามันอยู่คือทุกคน <coughs> มันอยู่คือบ้านแก้วนะมันอยู่คือ ก็มันเลยถือ ถือรหัส ถือรหัสก็หมายความว่า มันแล้วยินเสียงเขามันสงสัยนะ คันมันอยู่ไกลๆได้นะมันบ่สงสัยนะ พอดีเลยมันมาย่างมาใส่คือโตนะได้ตัวใหญ่สุดนั่นนะ หมูตัวนี้คันคัน คันยิงกันอาจจะบ่ลงมันใหญ่ได้นำออกข่าวคือข่าวที่แล้ว ขาถือจุดสำคัญในลง หมูนี่ เดี๋ยวกลับกันทุกคน อืมตัวห้อยเก่านะทุกคน มาห้อยเก่านะ ไม่ได้น้อยนะหมูตัวนี้เลยกู ห้อยหวานชื่นนี่อันนี้นะหมูตัวนี้แล้วหวานแก้วผมนะ อืม มันอยู่นี่ได้หลายมือแล้วเบิ่งเขาไล่งานเด้อทุกคน เขาไล่งานว่ามันกินมันต้น ผ่านแก้วไปก็เจอเลย แต่พลาด โอ้ยอย่าหายเลยจังวะ ทุกๆครั้งนะ เห็นเขาไล่งานเธอนะไปจะพบเลยทุกคน เขาว่ามันกินมันต้นไปเบิ่งเฮ็ดกว่าว่ะ ให้คือตีนดาดนะนะ โอ้ยอย่าหายดิ ฉันจะให้ทุกคนได้เบิ่งคักๆโอ้ย ฮะ เดี๋ยวแก้มือไหมทุกคน นี่นำทางมาฮอดรถแล้ว กับมืดตะเวนตกแล้วเดี๋ยวนี้ แก้มือไหม แต่มันเป็น พอจะได้ลุ้นทุกคนครั้งนี้ โอ้ นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวกลับกัน เสียดายจังวะ ขับแม่นขับแม่นเนี่ยย่ามมันฝนตกนะทุกคน มันโบดินโบกระแดงนี่บูตองมีดังนะ ได้ยิงแล้วมันนี้ อันนี้บูตองมันดังจอบไปนะแล้วก็ยังดังอยู่ทุกคน บูตองห้าวมันฝนทิ้งโสงลาหึงเลยเด้ ฮะกลับกันเลยทุกคนเนาะ กาฟ้าไว้ซ้ำนี้ถ้าคิดมันน้ำหมูบักห้วยใหญ่บักซีโซนี่นะ พลาดทุกคน ขอบใจเด้อที่เอามาเบิ่งมาส้ม ผ่านแก้ว ตลอดมา ขอบใจทุกคน คลิปหน้าเจอกันไหม โชคดี สวัสดีและสบายดี